อาการของจักรยานนะครับ ก็คือจะมีการฝืดเมื่อหมุนบันไดนะครับ เป็นบางช่วง แล้วก็ หมุนไม่ได้สะดวก มีการติดขัดนะครับ ทำให้ไม่สามารถถีบได้อย่างราบรื่น แล้วก็ถ้ามาดูใกล้ๆนะครับ จะเห็นว่า ตรงนี้มีการคอนแคลนได้ นะครับ จะไม่แน่นเหมือนเดิมนะครับ เราจะมาเปิดดูแล้วก็ มาแก้ไขหาสาเหตุกันนะครับ และอุปกรณ์ที่ผมใช้ในการซ่อมนะครับ ก็จะมีอย่างแรกก็คือประแจนะครับ จะเป็น เบอร์ สิบห้า มิลลิเมตรนะครับ จะเขียนสลักเป็นเลข สิบห้า ตรงนี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็น ไขควง หัวแฉกนะครับ และไขควงหัวแบนแบบนี้นะครับ จะเป็นคีมล็อกนะครับ และค้อนยางหรือค้อนปกติก็ได้นะครับ เราจะเริ่มจากการถอดแหวนหกเหลี่ยมนี้ออกก่อนนะครับ เครื่องมือที่ใช้ก็คือคีมล็อกนะครับ เราปรับขนาดให้พอดีกับตัวแหวนตัวนี้นะครับ การหมุนนะครับ ให้หมุนหมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ หมุนแบบนี้นะฮะ เมื่อหลวมแล้วนะครับ เราสามารถจะใช้มือนะครับ เราหมุนคลายออกมาได้นะครับ เราก็พักไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ ต่อไปเราถอดแหวนรองนี้ออกมานะครับ ต่อไปจะถอดแหวนสุดท้ายที่ปิดอยู่ตรงนี้นะครับ มันจะมีบากอยู่สองด้านนะครับ แบบนี้นะฮะ เครื่องมือที่ใช้ก็คือใช้ตัว ไขควงหัวแบนแบบนี้นะครับ แล้วก็ค้อนนะครับ เสร็จแล้วเราก็ นำไขควงนะครับ ไปวางไว้ตรงรอยบากตรงนี้นะครับ แล้วก็ใช้ค้อนตอกนะครับ ให้หมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ แบบนี้ เมื่อออกมาหลวมแล้วนะครับ เราสามารถใช้มือเรานะครับ ในการหมุนออกมาได้นะครับ เสร็จแล้วเราสามารถจะนำมาพักตรงนี้ได้นะครับ เก็บไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ ด้านในนะครับ เราจะเห็นว่ามีลูกปืนอยู่นะครับ เราสามารถใช้ไขควงงัดออกมาดูได้นะครับ สังเกตลูกปืนนะครับ มีการพังและ บุบบูบี้นะครับ ส่วนลูกปืนนั้นก็หลุดร่วงอยู่ด้านในนะครับ อันนี้เป็นสาเหตุทำให้การหมุนไม่สามารถจะหมุนได้อย่างสะดวกนะครับ มีการติดขัด แล้วก็มีการคลอนแคลนของตัวบันไดนะครับ เราจะทำการเปลี่ยนลูกปืนตัวนี้นะครับ ทีนี้การนำแหวนสามตัวนี้ออกมาและลูกปืนออกมานะครับ ก็ติดตรงบันไดนะครับ เราจึงต้องนำบันไดนี้ออกก่อนนะครับ โดยเครื่องมือที่ใช้คือประแจเบอร์สิบห้านี้นะครับ วิธีการหมุนนะครับ ให้หมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ แบบนี้ ปกติการหมุนมันจะฝืดมากนะครับ เราสามารถจะใช้ค้อนนะครับ ในการที่ช่วยในการทุบนะครับ เพื่อให้การหมุนสามารถจะหมุนออกมาได้นะครับ อันนี้หมุนออกมาได้แล้วนะครับ เราก็นำแหวนทั้งสามตัวและลูกปืนออกมานะครับ ทีนี้การถอดฝั่งตรงข้ามนะครับ เริ่มต้นเราต้องถอดตัวที่บังโซ่ออกก่อนนะครับ เราจะใช้ตัวไขควงหัวแฉกแบบนี้นะครับ และหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ แบบนี้ ถอดให้ครบทุกจุดนะครับ อันนี้เป็นจุดที่สองนะครับ สำหรับคันนี้จะมีอยู่สามจุดนะครับ อันนี้ก็เป็นจุดที่สามจุดสุดท้ายนะครับ เสร็จแล้วเรา นำที่บังโซ่ออกมาแบบนี้นะครับ สังเกตว่าด้านนี้จะไม่ต้องถอดแหวนอะไรอีกแล้วนะครับ สามารถจะดึงออกมาได้เลยนะครับ เราก็เพียงแค่ถอดโซ่ออกมา แบบนี้นะครับ แล้วก็ดึงออกมาจากช่องแบบนี้นะฮะ สังเกตว่าด้านนี้เนี่ยนะครับ ก็ ตัวลูกปืนก็มีการเสื่อมนะครับ โดยการที่มีลูกปืนที่หล่นไป หนึ่งลูกนะครับ แล้วก็ถ้าดูด้านใน สังเกตว่าจะมีลูกปืนที่ร่วงหล่นอยู่นะครับ เราก็นำออกมาให้หมดนะฮะ ตรงนี้จะสังเกตเห็นว่าจะมีสนิมและสิ่งสกปรกอยู่นะครับ เราก็ขัดทำความสะอาดนะครับ ให้เรียบร้อยนะครับ เอาสนิมแล้วก็สิ่งสกปรกไม่ว่าจะเป็นเศษฝุ่นเศษดินนะครับ ออกไปให้หมดนะครับ ก็ขัดออกมาเรียบร้อยนะครับสำหรับผมสิ่งที่ใช้ในการขัดก็คือกระดาษทรายแบบนี้นะครับ ชิ้นเล็กๆก็พอนะฮะ แล้วก็ขัดเข้าไป เอาพวกเศษสนิมนะครับ แล้วก็เศษฝุ่น เราอาจจะเป่าเอาเศษ ฝุ่นข้างในนะครับเศษสนิมออกไปจากตัว รูนี้นะครับ อีกทีหนึ่งเพื่อ จะทำให้มันไม่มาทำให้เกิดการติดขัดนะครับ หรือว่าทำให้ลูกปืนเรา มีการหลุดมีการเสื่อมคุณภาพนะครับ หลังจากนั้นก็ไปซื้อลูกปืนใหม่นะครับ วิธีการที่ง่ายสุดก็คือนำลูกปืนเดิมไปที่ร้านอะไหล่จักรยานนะครับ แล้วก็ไปเปรียบเทียบเพื่อไปซื้อมาให้ถูกต้องนะครับ เพราะว่าลูกปืนมันมีหลายขนาดนะครับ สำหรับของผมไปซื้อมาแล้วนะครับ ก็ได้แบบนี้นะฮะ ขนาดเท่ากันนะครับ ก่อนนำไปประกอบใส่นะครับ ผมก็จะหยดสารหล่อลื่นนะครับ อาจใช้เป็นจาระบีนะครับ เพื่อความ คงทนและอยู่ได้นานนะครับ แต่สำหรับผมตอนนี้มีแค่น้ำมันจักรนะครับ ผมก็ใช้แบบนี้ไปก่อนนะครับ เวลาประกอบใส่นะครับ เราใช้ลูกปืน เอาด้านลูกปืนนะครับ หันหน้าเข้าไป สู่ตัวจักรยานนะครับ แบบนี้นะฮะ โดยผมจะประกอบด้านที่เป็นมีจานโซ่ก่อนนะครับ แล้วก็ใส่ตัว บันไดจักรยานเข้าไป เราใส่บันไดจักรยานเข้าไปแบบนี้แล้วนะครับ เสร็จแล้วไปใส่ลูกปืนด้านตรงข้ามนะครับ สำหรับด้านนี้นะครับ เราก็ใส่ลูกปืนเข้าไปเหมือนกันนะครับ ให้ด้านที่เป็นลูกปืนหันหน้าเข้าตัวจักรยานแบบนี้นะครับ เมื่อใส่เข้าไปแล้วให้ตามด้วยแหวนตัวนี้นะครับ และเพื่อทำให้แน่นนะครับ เราสามารถจะใช้ ไขควงหัวแบนแบบนี้นะครับ แล้วก็ค้อนช่วยตอกเข้าไปได้นะครับ แต่ว่าเราต้องไม่ให้แน่นเกินไปนะครับ เราต้องแน่นให้พอดี แล้วก็ให้สามารถจะหมุนได้คล่องแบบนี้นะครับ เราสามารถทดสอบดูก่อนได้นะครับ หลังจากนั้นเราใส่แหวนกลับไปให้ครบนะครับ แหวนตัวนี้จะมีตัว เงี่ยงขึ้นมาอยู่นะครับ เราต้องเอาใส่ให้ตรงรอยบากนะครับ มันจะเข้าได้พอดี แล้วก็ใส่แหวนหกเหลี่ยมเข้าไปนะครับ ตัวแหวนหกเหลี่ยมนะครับ เราใช้คีมล็อกขันให้แน่นนะครับ เสร็จแล้วเรานำบันไดกลับไปใส่ที่เดิมนะครับ ทีนี้ลองมาทดสอบความลื่นดูนะครับ สังเกตเห็นว่าบันไดนี้นะครับ ก็ หมุนได้อย่างคล่องนะครับ แล้วก็ ลื่นมากเลยนะครับ หลังจากนั้นก็ใส่โซ่กลับเข้าที่เดิมนะครับ แล้วก็ใส่ที่บังโซ่นะครับ เสร็จแล้วเราใช้ไขควงนะครับ หัวแฉกนะครับ ขันน็อตให้ครบทุกจุดนะฮะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ลองหมุนดูนะครับ หมุนได้คล่องแล้วก็ลื่นนะครับ